ผีปอบ หรือการเป็นผีปอบ มักเกิดขึ้นกับผู้ที่มีวิชาทางไสยศาสตร์ และมีมนต์ดำที่แก่กล้า สามารถใช้วิชาเหล่านั้น เพื่อไปทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตายได้ อาทิ การทำเสน่ห์ยาแฝด การเสกหนังควายเข้าท้อง การเสกตะปูเข้าท้อง หรือการใช้มนตราเพื่อบังคับภูตผี วิญญาณ ให้เข้าไปสิง หรือกระทำในสิ่งที่ตนต้องการ เรื่องราวของผีปอบนั้น ถูกเล่าขานกันมาเป็นเวลานาน และได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของผีปอบผ่านรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละคร หรือภาพยนตร์ ซึ่งมีความแตกต่างกันไป แต่ในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเรื่องราวความเป็นมาว่า ผีปอบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าได้ทรงระบุว่า วิชาที่เป็นสายเวทมนต์ดำเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเดียรฉานวิชา ทำให้ผู้ที่มีอาคมจะต้องมีข้อห้าม หรือข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วยเสมอ และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ไม่ให้เกิดการละเมิดในข้อห้ามดังกล่าวโดยเด็ดขาด หากมีการละเมิด หรือกระทำผิดในข้อปฏิบัติ ชาวอีสานจะเรียกว่าคะลำ หรือผิดครู ซึ่งก่อให้เกิดโทษหนัก วิญญาณของบรมครูจะลงโทษคนที่ละเมิดข้อปฏิบัติ โดยการสั่งให้ไปเป็นผีปอบ หรืออาจมองได้ในอีกแง่หนึ่ง ผู้ที่จะกลายเป็นผีปอบได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ใช้วิชาอาคมอย่างหนัก และใช้สายเวทดังกล่าวไปทำร้ายผู้อื่น อย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป ตลอดจนการกระทำกรรมชั่วเป็นอาจิณ จนกระทั่ง อาถรรพ์ของไสยเวท ย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตนเองจนกลายเป็นผีปอบไปในที่สุด ประเภทของผีปอบ ผีปอบสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท โดยมีลักษณะทางกายภาพที่สามารถสังเกตเห็นได้ดังนี้ ผีปอบธรรมดา คือคนที่มีร่างของผีปอบสิงสู่อยู่ เมื่อบุคคลเหล่านี้ได้ตายไป ผีปอบที่สิงอยู่ในร่างก็จะสลายตามไปด้วย ผีปอบเชื้อ คือหากในครอบครัวใด ที่มีพ่อแม่เป็นผีปอบ เมื่อตายไป ลูกหลานจะต้องสืบทอดเชื้อสาย การเป็นผีปอบต่อไปด้วย หรือในอีกแง่หนึ่ง ก็อาจเป็นการสืบต่อทางพันธุกรรมที่ไม่ว่าจะเต็มใจ หรือไม่เต็มใจก็ตาม ก็ต้องรับสืบทอดต่อกันไปไม่มีวันจบสิ้น ผีปอบแลกหน้า คือผีปอบที่มีความเจ้าเล่ห์ มักชอบโยนความผิดไปให้ผู้อื่น กล่าวคือ เวลาที่ผีปอบประเภทนี้เข้าไปสิงใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อถูกถามว่ามีผู้ใดเลี้ยง ผีปอบประเภทนี้จะไม่ยอมบอกความจริง แต่จะไปพูดจา โทษคนนั้นคนนี้ โดยผู้ที่ถูกกล่าวถึงไม่ทราบเรื่องอะไรเลย ผีปอบกะกึก คือผีปอบที่ไม่ยอมพูดจนกว่าจะมีคนถาม หรือจนกว่าจะมีญาติพี่น้องตามหมอผีมาขับไล่ ผีปอบจึงจะยอมเปิดปากพูดความจริง ว่าใครเลี้ยงดูผีปอบตนนี้ไว้ หรือมีใครใช้ให้มาเข้าสิง ซึ่งในภาษาอีสานนั้น คำว่ากึกแปลว่า ใบ้ จุดกำเนิดของผีปอบตามความเชื่อ ว่ากันว่าผีปอบที่คนโบราณ หรือคนในยุคปัจจุบันนี้พบกันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณผีปอบ ที่เกิดจากคนที่เรียนวิชา ปอบที่ตายไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ เมื่อตนมีชีวิตอยู่ยึดติด ยึดมั่นในวิชาอย่างไร พอตายจากโลกนี้ไป ก็ยังเป็นเช่นนั้น เช่นยังอยากกินเนื้อดิบๆ เครื่องในสดๆ ก็เลยหาวิธีเข้าสิงคนเพื่ออาศัยร่างเหล่านั้น ในการหากินของดิบๆสดๆต่อไป มีภาวะคล้ายๆกับสัมภเวสี หรืออสูรกาย ซึ่งผีปอบเหล่านี้เมื่อแผ่ส่วนบุญไปให้ พูดคุยขับไล่ก็จะออก ง่ายกว่าพวกที่เรียนวิชาแล้วกลายเป็นผีปอบ หรือจำพวกที่มีการสืบทอดแท้ๆ หากเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ มีวิชาอาคมมาก และมีจิตแข็ง พลังจิตสูงจะไล่ยาก อีกทั้งยังสามารถเอาชีวิตคน ที่มีเวรกรรมเนื่องต่อกันได้ เรียกว่า ผีปอบเจ้ากรรมนายเวร โดยผีปอบประเภทนี้สามารถทำบุญ แผ่ส่วนกุศลให้ สามารถอโหสิกรรมได้ ได้รู้ประวัติ ความเป็นมาของการเป็นผีปอบกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถึงแม้ว่าในยุคสมัยนี้ จะไม่ค่อยได้เห็นพิธีการ ไล่ผีปอบกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิธีกรรมเหล่านี้ จะหายไปจากสังคม สิ่งที่เราทำได้คือการใช้ชีวิต ให้อยู่บนความสุจริต คิดดีทำดี แล้วก็อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานกันด้วย เราจะได้อยู่รอดปลอดภัย ไม่สามารถมีภัยอันตรายใดๆ มาทำลายเราได้